สวัสดีค่ะ พบกับช่องครอบครัวตัวอี้ ลัคกี้คุกกี้เฟอร์ฟี่นะคะ วันนี้นะคะก็จะมาเล่าประวัติ ของครอบครัวนี้นะคะ นี่ก็คือแม่เฟอร์ฟี่นั่นเอง แม่เฟอร์ฟี่มาวันแรก แม่เฟอร์ฟี่ก็ เห่าเลยดื้อเลยนะคะ
เอา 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 เห่าทำไม
ชิบหายแล้วเห่าเป็นแล้วเห่าด่วนเลย
เอ้า
นี่ก็คือคุณย่านะคะที่เลี้ยงเด็กๆให้ค่ะ ดูสิป้อนข้าวแบบ ให้กินนั่นกินนี่ กลัวหลานไม่อิ่ม และนี่ก็คือคุณปู่นะคะ คนที่บอกว่า ไม่ต้องเอามาเลี้ยงเพราะไม่ชอบหมา ตอนนี้ก็คือรักหมามาก กอดทุกวันหอมทุกวันเลย แต่คุณปู่คุณย่าก็คือคนที่เลี้ยงให้นะคะ เขาก็จะคิดว่าเป็นพ่อกับแม่ และนี่ก็คือพ่อที่อยากเลี้ยงนะคะและนี่ก็คือแม่ที่อยากเลี้ยงค่ะ แต่ว่าทั้งสองก็ไปทำงานนะคะ ก็ไม่ได้เลี้ยงก็ปล่อย ให้อยู่กับปู่กับย่าแต่เด็กนะคะ แล้วก็ จะกลับมานานๆที่จะกลับมา แล้วก็จะดีใจเพราะว่าจะได้กินขนมของฝาก ไม่ได้ดีใจเพราะว่าคิดถึงแม่กับพ่อนะคะ ดีใจเพราะว่าจะได้กินขนม และนี่ไงก็คือสิ่งที่รอคอยจะได้จากพ่อกับแม่นะคะ ก็คือขนมนั่นเอง อร่อยมาก ดูดิ คุณปู่คุณย่าเลี้ยงจนตัวตันหมดแล้ว และนี่นะคะก็คือพี่บุ๊กที่ชอบพากิน แล้วก็เป็นคนช่วยแม่ เช็ดเยี่ยวเช็ดขี้ให้ค่ะ อยู่ไปอยู่มาก็มีน้องคือน้องชิลี แต่น้องจะไปอยู่ทุ่งนา พอเริ่มโตเป็นสาวก็ไปหาหมอ ไปให้คุณหมอตรวจว่าพร้อมมีเบบีหรือยัง เพราะว่าพ่อจองผู้บ่าวไว้ให้แล้วที่ขอนแก่น และสุดท้ายนะคะ ก็พร้อมมีค่ะ นี่ก็คือแฟนโซฟี่เองชื่ออินดี้ นี่ก็มีเบบีแล้วท้องประมาณเดือนกว่ากับ2 เดือนนะคะ ดูสิท้องโตมากเพราะว่าแม่เฟิร์สตัวเตี้ยนะคะท้องจะลากดินเลย แม่เฟิร์สก็ อุ้มท้อง นี่ก็คือวันที่รอคอยนะคะ ก่อนจะไปคลอดดูท่าเดิน และแล้วเด็กๆทั้ง7ก็ออกมาดูโลกแล้ว เย เด็กๆน่ารักทุกตัวเลย เดี๋ยวสิ พอแม่เฟอร์ฟื้นจากยาสลบ ก็ตื่นขึ้นมาเจอเด็กๆ ก็ทำหน้างงว่า เฮ้ย เด็กที่ไหนเนี่ยมาอยู่บ้านนี้เต็มไปหมดเลย ใครก็ไม่รู้ และนี่ก็คือการที่แม่เฟอร์ให้นมครั้งแรกนะคะ หลังจากนี้ก็ให้ 2-3 ครั้งแล้วก็ไม่ให้อีกเลย และนี่ก็ดูแม่กำลังเลี้ยงลูกให้ ทำหน้าตลกมากแม่เฟอร์ แล้วก็ตอนที่แม่เลี้ยงลูกก็อยากให้เลี้ยงตัวเองด้วยมาอ้อนแม่ และแล้วก็เหลือเด็กๆแค่3ตัว เพราะว่าอีก4ตัวกลับดาวหมาไปแล้ว คิดถึงเด็กๆเนาะ และนี่คือตัวที่เราไม่ได้เก็บไว้นะคะ ก็เด็กเพราะว่าเลี้ยงไม่ไหว แต่น้องก็ไปอยู่กับมาดามที่สมุยนะคะ และนี่คือบักคุกกี้ค่ะ และนี่ก็คือบักลักกี้ ขี้ดื้อตั้งแต่น้อยเลย ดูสิ ดูมันทำ มันดื้อมาก ชอบโวยวายอยู่ไม่นิ่ง นิสัยของลักกี้ก็คือเป็นหมาที่อยู่ไม่นิ่ง แบบเหมือนหมาสมาธิสั้นเลย <laughs> แต่ว่าพูดรู้เรื่องบอกอะไรก็คือรู้เรื่องหมด แค่อยู่ไม่นิ่งเฉยๆ แล้วก็ชอบเล่นน้ำเป็นชีวิตจิตใจมาก
มึงเฮ็ดหยังนี่ล่ะ ฮะ ไว้เล่นน้ำเนี่ย
ประเด็นคือเป็นโรคผิวหนังไม่หายขาดสักที เพราะมันชอบแอบไปเล่นน้ำนี่แหละ และอีกอย่างที่ชอบก็คือชอบขี่รถมากที่สุด ส่วนนิสัยของคุกกี้นะคะก็คือจะเป็นหมานิ่งๆ แต่ดื้อเงียบที่สุด แล้วก็ชอบกัดตู้แม่แบบ กัด พังหมดเลย แต่เป็นลูกรักแม่เฟิร์นนะ ชอบอ้อนแม่เฟิร์น แล้วเวลาคุกกี้โดนด่าแม่เฟิร์นก็จะชอบเอาตัวไป ป้องกัน เพราะว่าคุกกี้ก็คือลูกรักของแม่เฟิร์นนั่นเอง แต่พี่น้องคู่นี้จะไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ คุกกี้จะอยู่กับแม่เฟอร์ แต่ลักกี้จะอยู่คนเดียว เพราะว่าลักกี้อยู่กับแม่เฟอร์ไม่ได้ ชอบทะเลาะกัน นี่ก็เป็นเหตุผลที่สองพี่น้องนี้นะคะไม่ได้อยู่ด้วยกัน เพราะว่าเวลาที่คนเดินผ่าน หรือว่าหมาเดินผ่าน มันจะทำแบบนี้ค่ะทุกคน
หยุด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 เบิ้งเบิ้ง
แต่สามแม่ลูกนี้ก็จะมาเล่นด้วยกันบ่อยๆที่บ้าน แต่เวลาอยู่ด้วยกัน3ตัวมันก็จะดื้อคูณ10เลยค่ะ มันแบบดื้อโคตรๆ เล่นกันสักพักมันก็จะเกิดเหตุการณ์นี้
จังหูเม็ดนี้ปะ จังซี่แหละจะว่าสูมันไปทางมันเจ็บเนาะย่างเนาะ
นั่นแหละค่ะ ก็จะทะเลาะกันแบบนี้ตลอดเลย <laughs> คุกกี้อยู่กับแม่เฟอร์ ลัคกี้อยู่คนเดียว ถูกที่สุดแล้วค่ะ มาดูความน่ารักของเด็กๆ ความดื้อ ความมึน ความฮาของเด็กๆ ผ่านช่องครอบครัวตัวอี้ ลัคกี้คุกกี้เฟอร์ฟี่ด้วยนะ และฝากทุกคนเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตาม พวกเราครอบครัวตัวอี้ ลัคกี้คุกกี้เฟอร์ฟี่ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป บ๊ายบาย